ปิดแฟชั่นหลัก 10 ล้าน G-Dragon กับลุคที่ใส่ร่วมอีเวนต์ของแบรนด์นาฬิกาหรู Jacob & Co มาในลุคสุดชิคหล่อเท่เกินต้านทาน พร้อมทั้งลงมาจากรถโรลส์รอยซ์แฟนทอมในลุคนี้ Presented by brandname.com หมวก Celine Canotier Hat in Straw ราคา 32,500 บาท ต่างหู Boucheron Diamond Stud Earrings ราคาประมาณ 313,000 บาท เข็มกลัด Jacob & Co Daisy Lapel Pin ราคาประมาณ 440,000 บาท เน็กไท Boss Silk Jacquard Tie with Dot Motif ราคา 8,200 บาท เสื้อ Saint Laurent Yves Jacket in Woolchini ราคา 116,450 บาท นาฬิกา Jacob & Co Astronomia Solar Jewelry Planet Zodiac for G-Dragon อ้างอิงราคาจากรุ่น Astronomia Solar Zodiac ล้อมเพชรทั้งเรือน อยู่ที่ 780,000 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 26,250,000 บาท กำไลข้อมือวงแรก Jacob & Co 18K Gold Diamond Tennis Bracelet ราคาประมาณ 670,000 บาท และกำไลข้อมือ Jacob & Co White Gold and Diamond Tennis Bracelet ราคาประมาณ 270,000 บาท และแหวนรู้เพียง 4 วง วงแรก Boucheron Serpent Ball M Ring L Motif ราคาประมาณ 800,000 บาท วงต่อมา Pomellato Iconica Slim Ring ราคาประมาณ 340,000 บาท แหวนวงถัดมา Fred Turquoise Plein de Sucre ราคาประมาณ 312,000 บาท และแหวน Pomellato Iconica Ring ราคาประมาณ 200,000 บาท กางเกง Saint Laurent Baggy Pants in Silk Satin Capron ราคา 69,000 บาท รวมแฟชั่นที่เอ่ยมาทั้งหมดในลุคนี้ของ G-Dragon จะอยู่ที่ 33,412,950 บาท
D-Day.